โอ้ยที่จริงเครียดนะ แต่ไม่รู้จะพูดยังไง ก็เลยหัวเราะแทน โอ้โหเรียบร้อยครับ 10 free spin อยู่ที่ 3,020
ครอบครัว Family 13 ET ครับ 13 ET Station สายซื้อ free spin ค่ายเกม PG ครับ 13 ET yard ปั่นเกมค่าย PG ช่อง 13 ET Rome เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ 13 ET lsg Gamer เกมไฮโลน้ำเต้า น้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 13 ET Yard ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม สำคัญสุดเลย คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ลุงชอบอ่านคอมเมนต์ ก่อนเล่นเกมต้องบอกก่อนนะครับว่าผู้ใหญ่ใจดีบอกมาแล้วว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์น นั่นหมายความว่า 1 บาทฝากเข้าถอนออกทำได้ตามสะดวกเลยครับ อยากเล่นเกมใต้คลิปมีไลน์อยู่ เพิ่มเพื่อนแล้วมาสนุกกันในไลน์ครับ ทักมาเดี๋ยวเขาพาทุกคนไปเล่นเกมแบบที่ลุงเล่นนี่แหละ พิเศษสำหรับทุกคนที่ติดตามช่อง 13 ET Yard คุณจะได้รับ 2 สิทธิ์ 1. เข้าสู่กลุ่มกิจกรรม 2. สูตรสล็อต 2 อย่างนี้ฟรีๆนะ ย้ำฟรีๆนะ เข้าไปเอาก่อน ใต้คลิปมีลิงก์อยู่ คลิกเข้าไปในลิงก์ ขอเลย ทักไปขอเลย เขาให้จริงๆ แล้วลุงก็อยู่ในนั้น พูดคุยกันได้ แบบเป็นกันเอง โอเค มาเล่นเกมกัน วันนี้อยู่กับหมีฝ่าแดนน้ำแข็ง ที่อาจเป็นหมี ลักกี้เนโกะกับหมีฝ่าแดนน้ำแข็ง มาเล่นกัน
คำเตือน ไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
ขออนุญาตกดเทอร์โบ เทอร์โบ เทอร์โบ 50 ไปเลย ทำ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 เฮ้ยเฮ้ยคูณสองคูณสองคูณสองโอ้โห80เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมี scatter ด้วยใจเย็นใจเย็นโอ้โหแมวคูณสองไม่ค่อยออกนะแล้วจริงๆนะหลายๆคนอาจจะมองว่าอยากได้แมวคูณสองแต่สังเกตไหมแมวคูณสองอ่ะมันเปลืองที่มากอ่ะหนีฝ่าแดนน้ำแข็งเข้าสู่โบนัสเฉยเลย มาดูกันทำโอ้โหลักกี้เนโกะไม่ใช่ย่อย นอกจากนั้นไม่ได้หมุนนะครับ ยังไม่ได้หมุนเลยได้หมุนหนึ่งครั้งหนีฝ่าแดนน้ำแข็งได้หมุนหนึ่งครั้ง เหลืออีกไหมอ้าวได้หมุนสองครั้ง <laughs> สองครั้งเด็ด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 3 ครั้ง นับละนับงี้แหละ ใจคอไม่ดี3 ครั้งอ้าวหัวใจหายไปหนึ่งดวงเอาได้หมุน4 ครั้ง หมุนน้อยชิบหาย บางเกมเนี่ยเข้า free spin เป็น10เลยนะคุณไม่คิดจะเข้าเป็น10ให้ผม หมุนที่แบบเข้าบ้างไม่เข้าบ้างวนอยู่ โอ้โห ขอหัวใจอีกสักดวงนะ กันพลาด นะ หัวใจก่อนนะ เรียบร้อย โอ้ย ไม่ถึง10ครั้ง ได้5ครั้งเองมั้ง หมุนต่อไป โอ้ย ลัคกี้ในโกะก็เรื่อยๆครับ เรียกว่าเรื่อยไป มันก็เรื่อยไป แทบจะเป็นช่างไม้ละตอนนี้ ตำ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  เกมเกมเราไม่บ่อยเกมใกล้สามทีอาร์ซีเกมไม่บ่อยไม่ชอบโอ้ยทั้งแถบครับโอ้ยเอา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 โกงที่ต้องครับสวยมากครับ เรียบร้อยเรียบร้อยสวยขนาดนี้โอเคแต่ขอยังขอ scatter หน่อยเดี๋ยวจะซื้อซื้ออะไรเดี๋ยวนะบ๊ายบายไม่พอเรื่องไม่ออกการเงินนะเดี๋ยวไม่ได้บอกรู้ไป เฮ้ยมีอะไรกันไม่เข้าเข้ามากันเลย อะไรไม่ได้เล่นมาตั้งปี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมเล่นไหมเล่นได้ไหมไม่คิดยังไงคิดกันหน่อยไม่ใช่แล้วโอ้ยพูดยังไง นี่ผมบอกว่าช่วยกันเราเล่นให้ทุกวันนะค่ายเนี่ยแทนที่จะเข้าไปแล้วก็เห็นเกมมันเข้าไปใครก็อยากเล่นใครก็อยากมายังไม่ยอมไม่ยอมทำไมใครก็ไม่ชอบใครก็อยากเล่นใช่ไหมโอ้ยคิดยังไงมันต้องแต่มั้งไม่แต่ไม่ได้แต่ทีก็ไม่ออกไม่ได้ก็ต้องหลายรอบด้วยแต่หลายรอบด้วยไม่พูดยังไง เอ๊ะ แต่ว่าคิดว่า โอ้ย720โอ้ย50ครับ เวลาลุงพูดลุงเข้าใจไหมทันบางทีภาษาซ้ายภาษาขวาขวาซ้ายซ้ายมาขอไปด้วยนะต้องให้ทันดิ ตึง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  อ่ะมีเท่าไหร่ครับตอนนี้293บอกเลย10 10 10 10 10 เอาเออย่างสวย10 10 10โอ้ยทั้งแถบครับตอนนี้ โอ้โห29 29กับ21เอ้าเข้าโบนัสแน่เลย เหลือทีนึง โอ้เรียบร้อยเข้าโบนัสไปแล้ว อ้าวลักกี้ในโกะว่าไงอย่าเสีย ดูก่อน ไม่หมุนนะครับยังไม่หมุนนะครับ อ่ะหมุนละ1ครั้ง แล้วไงต่อ อ่ะหมุนละ2ครั้งเกมอื่นก็เข้าเป็น10 free spin เป็น10ดูมึงมี free spin กี่รอบ3ครั้ง ไปแล้ว1หัวใจ เรียบร้อย ให้กู3รอบ3รอบ3รอบถ้วนครับทุกคน 1,300 โอ้โหเงินไม่ต่าง เดี๋ยวอีก30ครั้ง 10 โห ยังเท่ากันเลย แค่เศษหลักสิบอะที่ไม่เท่ากัน หลักสิบเป็นเศษ คิดได้ยังไงลุง หลักสิบคือเศษ หลักสิบแจกข้าวได้นะครับ งงอะงงคำพูดคำจาคืองงมาก เฮ้ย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 มาดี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 ลักกี้ในโกะมาดี ไม่อยากลุ้นเลยมีไฟแดงน้ำแข็ง เอ้า เข้าโบนัสอีกแล้ว โอ้โหว้าว มาหมุนกี่ที เมื่อกี้หมุน4รอบนี้1ครั้ง 2ครั้ง ครั้งละ60 30 20รวยแหละ รวยแล้วล่ะ4ครั้ง3ครั้ง นับอยู่3ครั้ง อ่ะ4ครั้ง เข้ามาบ่อยๆหน่อย อ่ะหายละหัวใจดวงหนึ่ง อ่ะหายแล้วหัวใจ2ดวง โอ้ยที่จริงเครียดนะแต่ไม่รู้จะพูดยังไงก็เลยหัวเราะแทน โอ้โห4ครั้งโบนัสหมุน4ครั้ง ฟังไม่ผิดครับทุกคน โบนัสหมุน4ครั้ง มีขั้นล้มละลายแน่ๆ ไปก่อนไปก่อน ตึงตึงตึง ตึงตึง เดี๋ยวไว้วันหนึ่งลุงจะทำ EP พิเศษนะ ช่อง 13 ET ไม่ได้ battle แต่เป็นเกมหนึ่ง น่าสนใจก็เลยอยาก พิเศษเป็น EP พิเศษเฉพาะเกมนี้เลย เฮ้ย เงินที่ได้มาหายไปหมดแล้วโอ้พระเจ้า ยังไงดี ยังไงดี <coughs> ดูเธอลำบากจังเลย ยังไงดีถ้ามาตรงเนี้ยไม่เข้าโบนัสหรอกว่าแล้ว ไม่เข้า มัน เยอะ <laughs> เยอะจริง มาสงสัยต้องทำ ซีรีส์ล้มละลายแล้วมั้ง <laughs> ไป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  โอ้โหลักกี้เนโกะครับได้มา120เหรอทั้งแถบเนี่ยนะ120โอ้โห สุดๆจริงๆ ให้มันรู้กันไปครับ ตานี้ให้มันรู้กันไป กดไปพร้อมๆกัน โอ้โห กดไป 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 ซูชิ เอา ผีพะแดงน้ำแข็งว่าไง เอา 2,000 เอ้ย 2,000 เรียบร้อย เข้าโบนัส มันต้องอย่างนี้ มาดูกันทุกคน ทุกคนทุกท่าน ลองฟังผมด้วย หนึ่งรอบ เลขสวยอยู่ ดูก่อน เฮ้ย สุดๆอ่ะหนึ่งรอบทวนปะ โอ้กากว่ะ จริงๆต้องหมุนหนึ่งรอบ สองรอบละ เก่งจริงต้องหมุนแค่สองรอบ นี่ คนจริง หมุนโบนัสสองรอบ โอ้ยอย่าบ้าตาย ไปต่อ ยังไม่มีคนล้มละลาย โอ้โห scatter ก็ไม่เข้า เฮ้ย 450 สวยมากช็อตนี้ โอ้เรียบร้อยครับผม ลัคกี้ในกบเข้า free spin ไปแล้ว โอ้เย่โอ้เย่เย่โอ้เย่โอเย่โปรเย ไป ปล่อยไปก่อน เอาแล้วคูณ4แล้ว เจอกู โอ้ย320ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคูณ8แล้วครับ อุ้ยคูณ8คูณ10 60 600มันต้องอย่างนี้ดิวะ ต้องอย่างนี้ดิวะ คูณ12แล้วครับ600ครับ สวยครับ คูณ12 1,440คูณ16นะครับ คูณ18ครับ แต่อย่าคูณอย่างเดียวนะครับ ขอด้วยนะครับ ขอด้วยครับ เข้าหน่อยนะครับ ถ้าไม่เข้าคูณไปไม่มีประโยชน์นะครับ อย่านะครับ อย่าทำอย่างนี้นะครับ คูณ20แต่ไม่เข้าไม่ได้นะครับ30เองเหรอ อะไรเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยครับ 10 free spin อยู่ที่ 3,020 ก็ถือว่าได้ มา เดี๋ยวกด auto อีก ถ้ามันนานไปผมอาจจะจบคลิป แต่ขอดูก่อน ต้องดูครับมันต้องดูกัน โอ้โห480ทำไม่ได้นะ ก็คงไม่ได้แหละ <laughs> งงมาก โอ้โหคูณ4โอ้โห560อะไรครับเนี่ย โอเคเฮ้ยผมว่าเริ่มมาละช็อตนี้เริ่มมาครับโอกาสมาแล้วนะ ถ้ามาทรงเนี้ยแนะนำให้เล่นต่อ แต่ถ้าทรงตอนแรกๆให้หยุดแนะนำให้หยุด อ่ะเข้าโบนัสเหมือนกันหนีประแดนน้ำแข็งสวย มาดูกันหมุนกี่รอบ ขอสัก10รอบเหรอมา 1,200โอ้ยมันต้องอย่างนี้1รอบ และ2รอบเมื่อกี้ 1,200 เป็น 2,400 นะครับรวมตอนนี้ 3,000 ไปแล้ว2รอบแล้ว และ3รอบครับ ตัวคูณเพิ่ม รอบนี้ตัวคูณน่าจะเพิ่มแล้ว อุ้ย ได้3รอบเองเหรอ เอ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้ย3รอบ โอเคโอเคโอเคเรียกว่าตัวนี้ ก็ดีครับก็ดีครับไม่น่าเกลียดถึงจะหมุนแค่3รอบแต่ว่าได้เยอะครับถือว่าเยอะมาก ก็โอเค มันจะหมดแล้วอ่ะ ผมจะหมุนอีก คนละ10นะแล้วก็จบคลิปถือว่าโอเคผ่านวันนี้ถือว่าผ่าน อาจจะมีเสียบ้างครับแต่ว่านิดหน่อยถือว่ารับได้ เรียกว่าตามทุนดีครับ อย่างน้อยคลิปนี้ได้ชื่อว่าคลิปตามทุน ก็ถือว่าไปได้ ครับ โอ้นึกว่าจะเข้าโบนัส ไม่เข้า บางทีไม่อยากหยุดเหมือนกันนะ เข้าโบนัสไปแล้วหนีฝ่าแดนน้ำแข็ง โอเคมา1รอบ ไม่เกิน5นะใช่ไหมแต่เล่นมาไม่เกิน5รอบนะ2รอบ2รอบแล้ว โอ้โห เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย2รอบถ้วน เข้าโบนัส2รอบถ้วน เชื่อเขาเลย โบนัสอะไร2รอบถ้วน <laughs> โอ้โห แน่นนะ ยากอยู่นะ นี่แหละครับ สิ่งที่จำเป็นเราเลยจำเป็นที่จะต้องมีสูตรสล็อตไปด้วย เพื่อจะได้ดูจังหวะที่ถูกต้องเอามาบวกกัน ขาดไปประมาณ 400 ผมถือว่าโอเค เล่นมานานแล้วครับ ด้วยการต้องทำคลิปไง มันจะยาวกว่านี้ก็น่าเกลียดละ ก็ขออนุญาตจบคลิปลงแค่นี้ ก็ต้องขอบคุณมาก ที่จริงตามทุนต่อได้นะ แต่เดี๋ยว มันเล่นไม่ได้ มันนานเกินไป โอเค วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ